โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวครับผม 4 ตำนานของญี่ปุ่นนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตำนานหรือเปล่านะ แต่ PES Master อัปเดตเข้ามาในเวอร์ชั่นตำนานนะฮะ อัปเดตมาเป็นเวอร์ชั่นตำนานนะ คล้ายๆของกิตติศักดิ์เสนาเมืองนะฮะ ที่ PES Master อัปเดตเข้ามาเป็น Iconic Moment แต่จริงๆแล้วไปเป็นตำนานนะ ก็สลับกันนะผมข้อมูลอาจจะยังไม่ 100% แต่มีมาแน่ๆนะเหมือนเกียรติศักดิ์นะฮะโอเค มาเรามารีวิวค่าพลังกันนะฮะมีอยู่ 4 คนนะฮะที่เป็นเวอร์ชันตำนานก็จะเป็น คากาวะนะชินจิคากาวะ นะฮะค่าพลังเริ่มต้นที่ 84นะฮะ84 บอลทองตำแหน่งกลางรุกวิวตัน 95 ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับคากาวะนะฮะ95 ยืนหน้าต่ำ 93 นะฮะทำเกมรุก 94 จบสกอร์ 93 พลังงานยิง 84 บอลโทรน 95 เลี้ยงบอล 96 และบอลกับตัว 88 balance 88 ตรงนี้ถือว่าดีเลยนะฮะมีโมง 68 กระโดด 80 ทำเกมรับ 66 ball winning 62 aggression 59 นะฮะแล้วก็2สั้น 90 เปิดบอล 87 ลูกตั้งเตะ 81 ความโค้ง 82 มี speed 86 speed ต้น 89 แข็งแกร่ง 69 stamina 85 นะฮะคากาวะวะนะชินจิคากาวะนะในเวอร์ชั่นตำนานนะไม่รู้ว่าเป็นตำนานจริงหรือเปล่าอาจจะเป็น Iconic Moment ก็ได้นะแต่ PES Master อัปเดตไปเป็นตำนานนะอันนี้ก็ยึดจาก PES Master ไปก่อนแล้วกันนะโอเค แล้วก็คนที่ 2 ก็จะเป็นนากาตะนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 94 ไม่ใช่ 94 ที่ 84 เป็นบอลทองนะฮะตำแหน่งกลางรุกเวลตัน 97 เลยนะฮะคนนี้ค่อนข้างโหดนำมาในอายุ 18 ปีเท่านั้น นากาตะนะฮะโอ้โหคากาวะเนี่ยอายุโอ้โหแต่ละคนแม่ง มาในช่วงของดาวรุ่งนะฮะคนนี้ 20นะฮะคากาวะ 20 นากาตะ 18 นะฮะโอ้โหถ้าได้มาจริงๆนะ อัพเวลกันตายอ่ะ นะฮะ97 เอาเรื่องยืนหน้าต่ำ 95 กองกลาง 94 ปีกซ้ายปีกขวา 93 นะฮะทำเกมลูก 89 จบสกอร์ 91 พลังงานยิง 93 แต่ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะฮะบอลทรู94 เลี้ยงบอล 94 และบอลกับตัว 92 balance 86 มีโมง 69 กระโดด 78 ทำเกมรับ 64 ball winning 62 aggression 76 นะฮะแล้วก็ส่งสั้น 95 เปิดบอล 88 ลูกตั้งเตะ 86 ความโค้ง 80 แล้วก็มี speed 92 speed ต้น 95 แข็งแกร่ง 90 stamina 96 นะฮะ โอเค นากาตะนะค่อนข้างโหดเหมือนกันนะจบสกอร์เกมรุกได้เท้าซ้ายเท้าขวาได้ครองบอลได้ส่งสั้นเปิดบอลได้ speed ได้แข็งแกร่ง stamina โอ้โห ค่อนข้างโหดเลยนะ นะฮะเวอร์ชันนี้ นะโอเค แล้วก็เป็นทาเคฟุสะคุโบะ นะฮะคุโบะเนี่ย ไม่แน่นะ อาจจะเป็น Iconic Moment นะ ถ้าจะเป็นตำนานเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะถ้าเป็นตำนานเนี่ยเป็นไปไม่ได้คุโบะเพราะว่ายังเล่นอยู่เลยนะแต่ถ้าเป็น Iconic Moment เนี่ยคือได้นะน่าจะได้แหละเพราะว่าเรดฟอร์ดโรนโดเมสซี่ยังได้เลยนะคุโบะก็น่าจะได้แต่เวอร์ชันตำนานเนี่ยอาจจะไม่ใช่ นะฮะโอเค คุโบะนะตีตัวเนี้ยผมว่า Iconic Moment 100% นะสำหรับคุโบะนะแต่อัปเดตมาเป็นของตำนานไงก็ต้องรอดูอีกทีโอเคนะค่าพอเริ่มต้นอยู่ที่84บอลดำตำแหน่ง RMF นะฮะวิตัน96ก็เท่า feature นะเอาจริงก็เท่ากับ feature เลยถ้ามี boost ด้วยเนี่ยก็อาจจะขึ้นไปอีกนะฮะโอเคแล้วก็ยืน AMF 95หน้าเป้า9โหหน้าเป้า94เลยเหรอวะ นะ AMF 95หน้าเป้า94หน้าต่ำ96 RWF 94เชี่ยเอาเรื่องทำเกมรุก95จบสกอร์93พลังงานยิง95น่าจะใช่แหละน่าจะใช่คุโบะแล้วถ้ายิงแรงนะใช่นะฮะเอาเรื่องนะคุโบะนะฮะเท้าซ้ายหรือเปล่า นะเป็นเท้าซ้ายนะฮะทาเคฟุสะคุโบะ แล้วก็ ball control 197เลี้ยงบอล96ระเบิดกับตัว99 balance 99ชัดเจนนะฮะมีมุง73กระโดด76ทำเกมรับ65บอลนิ่ง66 aggression 72สองสั้น88เปิดบอล83นะฮะลูกตั้งเตะ85ความโค้ง86มี speed 92 speed ต้น95แข็งแกร่ง74 stamina 95นะฮะคุโบะโอเค ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่อง speed นะครองบอลทำเกมรุกส่งสั้นก็ได้นะฮะโอเคคุโบะนะฮะ แล้วก็คนสุดท้ายครับผมก็จะเป็นนากามุระคนนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันตำนานนะน่าจะเป็นตำนานแต่เป็นคุโบะเนี่ยถ้าเป็นคุโบะเนี่ยผมว่าเป็น iconic ว่ะ นะคุโบะกับคากาวะเนี่ยอาจจะเป็น iconic นะ อาจจะเป็น iconic สองคนนี้แล้วก็นากาตะกับนากามุระเนี่ยอาจจะเป็นตำนานหรืออาจจะเป็น iconic หมดเลยก็ได้นะใครจะไปรู้โอเคนะนากามุระนะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่84บอลดำตำแหน่งกองกลางรูตัน91นะฮะยืนกลางรุก90ทำเกมรุก87จบสกอร์90พลังงานยิง85เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้นะ ball control 93เลี้ยงบอล83ระหว่างกับตัว90 balance 82มีโมงเนี่ย66กระโดด70ทำเกมรับ71 ball winning 61 aggression 68นะฮะแล้วก็2สั้น95เปิดบอล87ลูกตั้งเตะ86ความโค้ง81นะฮะแล้วก็ speed เนี่ยอยู่ที่78 speed ต้น86แข็งแกร่ง73 stamina 91นะฮะสำหรับนากามุระเคยมาเป็น iconic moment แล้วนะฮะนากามุระมี iconic moment นะครับผมตาม PES 20นะมาแบบบล็อกดอนะฮะมาแบบบล็อกดอให้เปิดกันโดยใช้ GP เปิดนะฮะนากามุระโอเค นะฮะโอเคโอเค สี่คนนี้ของญี่ปุ่นนะฮะสี่คนนี้ของญี่ปุ่นนะถ้าส่วนตัวนะ คากาวะเนี่ย Iconic Moment นากาตะเนี่ยตำนาน ก็ <laughs> นะเอาถ้าส่วนตัวนะนากามุระเนี่ย Iconic Moment นากาตะตำนานคูโบะ Iconic Moment แล้วก็นากามุระตำนานนะแล้วอีกทางหนึ่งก็เป็น Iconic Moment หมดเลยนะ Iconic Moment ทั้งหมด นะท้ายเลือกนะแต่ถ้าตำนานทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ นะ คากาวะเนี่ยอาจจะไม่ถึงตำนานเพราะว่า นะก็ยังเล่นอยู่นะคากาวะเนี่ยอาจจะไม่ถึงตำนานนะฮะคุโบะก็ไม่ถึงตำนานนะถ้าตำนานจริงก็นากามุระ นะกับ นากาตะนะถ้าคากาวะนี่น่าจะไม่ถึงนะชินจิคากาวะนะคุโบะกับคากาวะเนี่ยน่าจะไม่ถึงตำนานนะน่าจะเป็น iconic นะแม่มันทำให้มันเป็นไปได้หลายทางนะฮะ มันเป็นไปได้หลายทาง นะ คากาวะเนี่ยอาจจะเป็น Iconic Moment นะนากาตะอาจจะเป็นได้ทั้งสองนะอาจจะเป็นได้ทั้งสองเลยทั้งตำนานทั้ง Iconic Moment นะคุโบะเนี่ยผมว่า Iconic Moment แน่ๆถ้าตำนานเนี่ยไม่น่าใช่มันเป็นไปไม่ได้นะคือมันไม่เป็นตำนานแน่นอนนะฮะโอเคแล้วก็นากามุระก็เป็นไปได้ทั้งสองนะแต่นากามุระเนี่ยเคยมาเป็น feature แล้วนะฮะอันนี้ก็โอ้โห ก็เป็นไปได้หมดเลยนะแต่เป็น Master อัปเดตเข้ามาก็คือเป็นตำนานทั้งหมดนะฮะที่เป็น Master อัปเดตเข้ามานะเหมือนของไทยอ่ะนะฮะมีชนาทิพย์กับธีรศิลป์เฮ้ยธีรศิลป์ไม่ใช่ดิ เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะฮะก็อัปเดตเข้ามาในเวอร์ชั่นของ Iconic Moment ทั้งหมดนะแต่พอมาจริงๆก็ คือมีแค่ ชนาทิพย์คนเดียวที่เป็น Iconic Moment ส่วน เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็เป็นตำนานไปนะอันนี้ก็เป็นไปได้นะผมเป็นไปได้ข้อมูลอาจจะยังไม่ชัดเจนนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.